สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาการคำนวณ โดยคุณครูดนัยอ้อมกอกุล โรงเรียนบ้านอ้อมกอประชาสามัคคีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสาม ซึ่งวันนี้เรายังอยู่กันในบทที่หนึ่งในชั่วโมงที่สองกันนะครับ เรื่องการแก้ปัญหาด้วยเหตุผลเชิงตรรกะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหากันนะครับ เรามาทำความรู้จักกับจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะครับ หนึ่ง อธิบายความหมายการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหาได้ถูกต้อง สอง อธิบายขั้นตอนการแก้ปัญหาได้ สาม อธิบายกระบวนการการทำงานในการแก้ไขปัญหาได้ สี่ เขียนวิธีแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะได้ถูกต้อง เรามาทำความรู้จักกับคำว่าอัลกอริทึมกันนะครับ อัลกอริทึมหมายถึงกระบวนการแก้ปัญหาที่สามารถเข้าใจได้ มีลำดับหรือวิธีการในการแก้ไขปัญหาใดปัญหาหนึ่งอย่างเป็นขั้นเป็นตอน และชัดเจนเมื่อนำเข้าอะไรแล้วจะต้องได้ผลลัพธ์เช่นไร ซึ่งวันนี้คุณครูมีเกมมาให้นักเรียนได้ลองแก้ไขปัญหากันนะครับ กับเกมนี้ชื่อว่าปัญหาเกมลูกเต๋าเป็นอย่างไรนั้นเราไปฟังกติกาพร้อมๆกันเลยครับ ปัญหาเกมลูกเต๋ากำหนดให้ลูกเต๋ามีสีหน้าดังรูปนะครับ ประกอบไปด้วย สอง สาม และสี่ ให้นักเรียนเรียงลูกเต๋าลงในช่องว่าง โดยใส่หน้าลูกเต๋าทั้งสี่หน้าที่กำหนดให้ในช่องว่างโดยไม่ซ้ำกัน ทั้งแนวตั้งและแนวนอน และในตารางย่อยนะครับ คุณครูมีเวลาให้พวกเราวิเคราะห์แก้ปัญหาเกมลูกเต๋าเป็นเวลา ห้า นาทีลองใช้การวิเคราะห์แก้ไขปัญหาในสถานการณ์นี้ให้ถูกต้อง โดยพิจารณาจากเงื่อนไขที่กำหนดให้คือห้ามซ้ำกันในแต่ละช่องทั้งแนวนอนและแนวตั้ง พร้อมแล้ว เริ่มจับเวลา ห้า นาที หลังจาก ห้า นาทีเรามาเฉลยกันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ทำกันได้ไหมเอ่ย เรามาพิจารณาและเฉลยไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เราจะเริ่มการเฉลยในแถวแนวตั้งแถวที่หนึ่งและแถวแนวนอนแถวที่สี่คือจุดนี้นะครับ คือจุดที่หนึ่งนะครับ จุดนี้ตอบอะไรเอ่ย ถูกต้องครับ เราต้องตอบลูกเต๋าที่มีจำนวนสองพิจารณาจากหลักนี้จะเห็นได้ว่าหลักนี้ขาดลูกเต๋าจำนวนที่มีหน้าลูกเต๋าจำนวนสองซึ่งหากเติมจำนวนสองจะทำให้แถวที่สี่สมบูรณ์ ต่อมาเรามาดูจุดที่สองกันครับ จุดที่สองคือแถวแนวตั้งที่สองและแถวแนวนอนที่สอง จุดที่สองเราตอบอะไรกันบ้างครับ ถูกต้องครับแนวนอน แนวตั้งของแถวที่สองนั้นเราตอบลูกเต๋าที่มีจำนวนสองเช่นกัน หลักนี้นะครับพิจารณาแล้วจะเห็นได้ว่า หลักที่สองขาดลูกเต๋าจำนวนสองดังนั้นจะต้องเติมลูกเต๋าจำนวนสองลงไปในช่องว่างและทำให้ตารางย่อยช่องบนซ้ายสมบูรณ์เช่นกันครับ ต่อไปครับเรามาเฉลยในแถวที่สามแนวตั้งและแถวที่หนึ่งแนวนอน จะเห็นว่าหลักที่สามขาดอะไรเอ่ย ตอบอะไรกันครับ แน่นอนแถวนี้ก็ต้องตอบลูกเต๋าที่มีจำนวนสองเช่นกัน พิจารณาจากหลักที่สามนะครับจะเห็นได้ว่า หลักที่สามขาดลูกเต๋าจำนวนสองซึ่งหากเติมจำนวนสองจะทำให้แถวที่หนึ่งสมบูรณ์เช่นกัน และมาดูพิจารณาหลักที่สี่กันนะครับ หลักที่สี่ตอบอะไรกันบ้างเอ่ย ดูจุดที่สี่ก่อนนะครับ จุดที่สี่คือแถวแนวตั้งที่สี่กับแถวแนวนอนที่สอง เราจะเห็นได้ชัดว่าตรงนี้ขาดหลักที่ถูกต้องครับหลักที่สี่เนื่องจากหลักนี้จะต้องเติมจำนวนสองจำนวน อีกจำนวนหนึ่งที่เราต้องเติมเข้าไปให้ครบและไม่ซ้ำกันนั่นคือจำนวนสองแสดงว่าจุดนี้จะต้องตอบสี่และสอง สี่จะอยู่จุดที่แถวแนวตั้งที่สี่และแถวแนวนอนที่สองจำนวนสองจะอยู่แถวแนวตั้งที่หนึ่งและแถวแนวนอนที่สามพิจารณาแล้วจะทำให้ตารางนี้สมบูรณ์ ใครตอบถูกทุกข้อบ้างสุดยอดมากเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากเรียนเสร็จแล้วอย่าลืมกลับไปทบทวนกันนะครับ คุณครูจะมีใบงานอยู่ในลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ สามารถโหลดไปทำงานได้เลยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้มีสาระดีๆมาฝากพวกเราไปฟังกันเลยครับ
วิธีการป้องกันตนเองจากเชื้อโควิด สิบเก้า ปัจจุบันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ถือเป็นวิกฤตครั้งใหญ่ ซึ่งกำลังลุกลามไปทุกภูมิภาคของโลก โดยเชื้อโควิด สิบเก้า สามารถเข้าสู่ร่างกายผ่านการหายใจรับละอองเชื้อโรคที่มาจากการไอ จาม หรือการพูดคุยกับผู้ติดเชื้อ แม้การสัมผัสเชื้อโรคที่อาจตกค้างอยู่ในสิ่งของ ก็มีโอกาสที่เชื้อโควิด สิบเก้า จะเข้าสู่ร่างกายได้ผ่านปาก จมูก หรือตาเช่นกัน ยิ่งไปกว่านี้ ยอดผู้ติดเชื้อทั่วโลกก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แต่เราสามารถป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า ทำได้ง่ายๆเพียง สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าทุกครั้งที่ต้องพบปะกับผู้คน หมั่นล้างมือด้วยสบู่ให้ถูกวิธี และหลีกเลี่ยงการสัมผัสใบหน้า ปาก จมูก และดวงตา เพราะอาจทำให้เชื้อโควิด สิบเก้า เข้าสู่ร่างกายได้ ถ้าเป็นไปได้ ควรหลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีผู้คนแออัด และเว้นระยะห่างจากผู้อื่น หนึ่งถึงสอง เมตร เพียงแค่นี้ก็สามารถป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า ได้แล้ว เพียงแค่ใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า หมั่นล้างมือให้ถูกวิธี และเว้นระยะห่างจากผู้อื่น หนึ่งถึงสอง เมตร
อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันนะครับ วันนี้พบกันเพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ